สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะมาพร้อมกับบรรยากาศนะคะ ในสวนสาธารณะเนาะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามา <laughs> ก็เลยให้ทุกคนได้เจอธรรมชาติที่สวยงามดีกว่าเนาะ เผื่อการที่เราได้นั่งมองกับธรรมชาติอะไรแบบนี้ จะทำให้เราคิดอะไรได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าโปรเจกต์ดีๆหรือเวลาที่เรากลุ้มใจทุกข์ใจหรือเวลาที่เราเจอเรื่องไม่สบายใจนะคะ เจอกับปัญหาอะไร พอเราได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ เราจะ มี สตินะคะ ก็คือหนึ่งเคล็ดลับหรือหนึ่งวิธีการที่เราดับทุกข์เมื่อเวลาที่เราเจอทุกข์คืออะไรคะ ก็คือสติค่ะ สติตัวเดียวเท่านั้นที่จะนำพาให้คุณนะคะ พ้นจากความทุกข์ เศร้า หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเจอเจอกับปัญหาอะไรนะคะ ให้คุณจงตั้งสติให้ดีค่ะ มองที่ต้นเหตุ และแก้ไขมันที่ต้นเหตุค่ะ อย่ากังวลใจ อย่าตีโพยตีพาย หรืออย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดไกลในเรื่องที่เราแบบ มันยังไม่เกิดขึ้นนะเครียดไปเลย สวัสดีนะคะ หนึ่งล้านคนที่เข้ามานะคะ ทักทายกันได้ คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ ทุกคนภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ขออนุญาตเป็นภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยๆเนาะ ทุกคนจะได้มีจิตใจที่ สดชื่นแจ่มใสนะคะ มีความสุขไปด้วยกันนะคะ กับสวนสาธารณะแห่งนี้ขอบคุณสถานที่นะคะ สวยงามร่มรื่นร่มเย็นมากตอนแรกนะ ตั้งใจจะมาเดินออกกำลังกาย แต่ว่า ผ้าผ้าใบเป็นเหตุนะจ๊ะ ไม่แห้งนะจ๊ะ ก็เลยใส่รองเท้าธรรมดามา ก็เลยเออ นึกขึ้นได้ ออกมา ไลฟ์สดแบ่งปันนะคะ ทักทายกับทุกๆคนดีกว่าเนาะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคะ กดหัวใจมาเรื่อยๆเลย <laughs> กลัวกลัวใครแย่งพูด กดหัวใจ กดยิ้ม กดส่งหัวเราะมาเลยนะจ๊ะ ทักทายกันได้ค่ะ ไม่กัดค่ะทุกคนนะ ในทุกๆครั้งที่เราเจอกับความทุกข์นะคะ เจอปัญหาหนทางที่เราจะดับทุกข์ได้ก็คือการที่เราตั้งสติค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอเจอกับอะไรนะคะ เหมือนที่คำสอนของพระพุทธพุทธศาสนาในพระไตรปิฎก แปดหมื่นพระธรรมขันธ์นะคะ มีหนึ่งเดียวเท่านั้นคือคำว่าสตินะคะ รวมเป็นหนึ่งเดียวคือสติ ทุกคนถ้ามีสตินะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ไหนอยู่พื้นที่อะไรทำอะไรเจอเจอกับปัญหาอะไรไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน ถ้าคุณมีข้อนี้นะคะ มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและประสบผลสำเร็จได้อย่างง่ายๆ สบายๆค่ะ ทำอย่างไรถึงจะมีสตินะคะ บางคนโอ้โหร้อนมาก เจอเรื่องแย่ๆ เจอเรื่องอะไรแบบไฟสุมหัวเข้ามาแบบอื้อหือ คือมันหงุดหงิดมันหัวเสีย เราจะต้องใช้สติยังไงนับหนึ่งให้ถึงร้อยนะคะ นับไม่ถึงร้อยนับไปนับมาอยู่นั่นแหละค่ะ เราจะต้องนึกถึงผล ผลข้างเคียงหรือการที่มันจะเสียหายจากการที่เราใช้อารมณ์นะคะ เป็นที่ตั้งเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เลิกใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะคะ ให้เรามีสติ ในทุกๆขณะจิตเลย ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับ ตื่น เดิน ยืน นั่ง เราก็ต้องมีสติณเวลานั้น ปัจจุบันนั้นนะคะ เช่น คุณกำลังเดินอยู่ คุณก็ต้องมีสติกับการที่คุณเดิน จะได้ไม่เดินหกล้ม จะได้ไม่เดินชนใคร และไม่ได้เดินหลงทาง จริงไหมคะ ไม่ว่าคุณจะนอน คุณจะนั่ง คุณก็ต้องรู้สติว่าตัวเองนอนอยู่ นั่งอยู่นะคะ การที่เรารู้จักจะจดจ่อรู้จักกับการมีสติกับตัวเองนะ ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรนะคะ มันก็จะผ่านพ้นไปได้แบบ ชิวๆนะคะทุกคน ทุกปัญหา ทุกอุปสรรค จะนำพาให้เราเติบโตขึ้น เก่งขึ้น ยิ่งใหญ่ขึ้น จริงไหมคะ อืม อย่าลืมว่าทุกๆปัญหาที่เราเจอ มันย่อมมีทางออกเสมอ และในทุกๆปัญหาจะมีด้านดีเสมออยู่ที่เราจะเลือกมองนะคะทุกคน ทุกปัญหาหรืออุปสรรคเราอย่ามองมันว่ามันเป็นปัญหา อย่ามองมันว่ามันเป็นอุปสรรค อย่ามองมันว่าเราไม่สามารถแก้ไขได้ นะคะ ถ้าคุณมัวแต่หงุดหงิดหัวเสีย มัวแต่ตีโพยตีพาย มัวแต่โทษ โทษสถานการณ์ โทษเหตุการณ์ โทษคนโน้นคนนี้ทำให้เป็นแบบนั้น ทำให้เป็นแบบนี้ และก็โทษตัวเอง เพราะการที่เรามัวแต่โทษคนนั้นคนนี้นะคะ มันไม่ใช่ทางออกที่ดีเลย เพราะฉะนั้นนะ ตั้งสติให้ดี แล้วยอมรับ แก้ไข และไปต่อค่ะ ยอมรับในสิ่งที่เราทำผิด แก้ไขในสิ่งที่เราผิดพลาด และเราจะไปต่อได้เสมอ อย่างผู้ มีแบบชัยชนะนะคะทุกคน เป็นไงคะ บรรยากาศสวยงามไหมทุกคน บรรยากาศเป็นเยี่ยงไรบ้างคะ สวัสดีค่ะคนสวย มาสวนสุขภาพหนองปือไหมจ๊ะ มาเร็ว <laughs> สวัสดีคุณนิดนะคะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะจ๊ะ สบายดีไหมเอ่ย อยู่ตรงไหนคะ วันนี้ไปออกกำลังกายที่ไหนคะ มาเร็ว บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวนสุขภาพที่หนองปือนะคะ ใกล้ๆบ้านเราเลยเนาะ เออ เนาะ เห็นไหม บางคนน่ะ เขาก็จะมองทุกปัญหาคือปัญหา คนที่มองทุกปัญหาเป็นปัญหามันจะไปไม่ได้ มันจะพัน อีลุงตุงนางอยู่แค่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมออยู่ที่เรานะคะ จะมีสติในการแก้ไขปัญหาหรือเปล่า สมมุติว่ามีคนนะคะ อยู่ๆก็มาบอกว่าคนนั้นมันนินทาเธอด่าเธออย่างนั้นอย่างนี้ ในใจเรารู้แล้วนะว่าเราไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่เขาพูด เราก็จงมีสติค่ะ และก็หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ไม่สนใจ ไม่สนใจ อย่าใส่ใจค่ะ เพราะพวกนั้นมันนำขี้มาให้เราอ่ะ เขาเอาขี้มาป้ายเรา ถ้าเราไม่รับอ่ะ มันก็ไม่เหม็นเราใช่ไหม คนที่มันคิด คนที่มันพูด มันก็จะเหม็นของตัวมันเอง มันก็จะร้อนรุ่มวุ่นวายนะคะ ทุกปัญหาเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอเจอกับอะไร ทำงานผิดพลาดอย่างเงี้ย จะตื่นเต้นตกใจโมโหหงุดหงิดโวยวายไม่ได้นะคะ อยู่ห้องค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนเลย จ้า อยู่ห้องก็ปลอดภัยเนาะช่วงนี้ <laughs> อยู่ห้องปลอดภัยกว่า ก็มาข้างนอกก็ต้องสวมแมสค่ะ สวมแมส พกเจลด้วย พกแอลกอฮอล์ ปลอดภัยไว้ก่อนนะทุกคน อืม นะคะ เวลาที่เรา มันไม่มีใครหรอกที่เกิดมาแล้ว perfect สมบูรณ์ ไม่เจอกับปัญหาอะไรเลยนะคะ ไม่เจอคนนินทาขนาดพระพุทธเจ้า หรือทุกศาสดาของทุกศาสนายังโดนด่า โดนนินทา โดนใส่ร้าย แล้วมองที่ตัวเราสิ เราเป็นใคร เราเป็นมนุษย์ธรรมดาเดินดินเนาะ เราก็ต้องโดนคนนินทาว่าร้ายนะคะ ทำดีก็ว่า ทำไม่ดีเกินหน้าเกินตาหรืออะไรก็แล้วแต่สวยกว่า เก่งกว่ารวยกว่า ก็โดนด่าโดนว่าโดนนินทา ถ้าเรามัวไปแคร์คำพูดเหล่านั้นนะ เสียเวลาชีวิตค่ะ ไปต่อค่ะ ไม่สนใจค่ะ อย่าไปให้ค่าพลังงานกับคนที่มันไม่มีประโยชน์กับชีวิตเรานะคะ แต่จงมาแคร์ แคร์ตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ยิ่งต้องพัฒนาตัวเองให้ดี ให้เลิศ ให้สวย ให้เก่ง ให้รวยค่ะ นี่แหละคือวิธีที่จะทำให้เรานะคะ ไม่ทุกข์ใจ ไม่ร้อนรน ไม่ร้อนรุ่มนะคะ ใครจะว่า หรือเจอปัญหาอะไรแก้ไขไม่ได้ เราแค่มีสติตั้งสติแล้วก็แก้ไขไปทีละเปาะเปาะเนาะ ทีละข้อทีละ step อ่ะ อืม เนาะ เพราะบางคนอ่ะ เพราะเมื่อก่อนครูมิ้นนะ จะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิด ขี้โวยวาย หัวเสียโมโห แต่ก่อนไม่เคยยอมใครนะคะ ต่อให้ใครจะมานินทาหรือได้ยินผ่านใครมาถึงตัวทันทีค่ะ กระชากเลยถามเลยว่ามันเพราะอะไร แต่ตอนนี้เรามาคิดได้ว่าเฮ้ยถ้าเราทำแบบนั้นมันเสียเวลาเรานะ มันเสียเวลาทำมาหากินของเราเลยแหละ ที่เราจะไปนั่งอธิบายให้คนทั้งโลกฟังว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น ฉันไม่ได้ทำแบบนั้น ฉันไม่ได้ว่าเธออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เนาะ มันเสียเวลาชีวิตค่ะ เสียเวลาที่เราต้องนั่งอธิบาย เพราะฉะนั้นเรารู้ เรารู้ตัวตน รู้ว่าเราทำอะไรอ่ะ มันผิดมันถูกยังไง เรารู้อยู่แก่ใจ ต่อให้คนอื่นเขาไม่เห็นด้วย แต่คนที่เรารัก คนที่เขารักเรา เขาแคร์เรา เขาเห็น เขารับรู้ในสิ่งที่เราทำ แค่นี้ก็พอค่ะ แคร์เฉพาะคนที่เขาแคร์เรา รักเฉพาะคนที่เขารักเรา คบเฉพาะคนที่เขาดีกับเรา อย่าเลือกคบคนที่เขาเห็นแค่เราเป็นตัวประโยชน์ผลประโยชน์อะไรแบบนั้น เพราะเมื่อวันไหน ถ้าเราหมดผลประโยชน์เขาก็จะเฉดหัวเราทิ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นแฟน ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ในชีวิตของคนเรานะคะ จงเลือกคบคนที่ทำให้คุณมีความสุข มันก็จะทำให้สิ่งดีๆเข้ามาหาเราอยู่ตลอดเวลา ความโชคดีก็จะเข้ามาหาเราตลอดเวลา ต่อให้วันหนึ่งนะคะ โดนเพื่อนหักหลัง โดนเพื่อนโกง เพื่อนสนิทนะ ไม่ดีกับเรา นินทาเรา เลิกคบเรา ก็ปล่อยเขาไปค่ะ ถือซะว่าเขาไม่ใช่คนของเรา ถึงเวลาเขาก็ต้องไปจากเรา ไม่ฟูมฟาย ไม่เสียดาย ไม่เสียใจ แต่จงขอบคุณทุกเหตุการณ์สถานการณ์ที่ผลักดัน คนไม่ดี คนที่มันไม่ใช่ออกไปจากชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเราจงดีใจนะคะ ดีใจกับคนที่จากไปนะ ยินดีต้อนรับกับคนที่เข้ามาหาเรานะ ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่หรือคนดีคนใหม่แฟนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาหาเราและทำให้ชีวิตเราดีขึ้น จงดีใจและจงมีความสุขกับความโชคดีนั้นนะ ใครจากไปก็ขอให้อวยพรให้เขาโชคดีละกัน เพราะการที่เราอวยพรให้เขาโชคดี คนแรกที่จะได้รับคือตัวเราเองค่ะ ปากวาจาสิทธิ์ทุกคนนะคะ ทุกคนมีปากปากกาสิทธิ์ทุกคนอยู่ที่เรานะ พูดอะไรออกไป เราอยากได้ชีวิตแบบไหนเราพูดแต่สิ่งดีๆนะคะ พูดซ้ำๆ พูดบ่อยๆ ทำซ้ำๆ สม่ำเสมอ มันจะกลายเป็นความจริง เนาะ อืม เห็นไหม วันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะ เกรงใจประชาชน <laughs> ก็เลยแบบว่า เออ ให้ดูธรรมชาติดีกว่า ธรรมชาติงดงามเสมอค่ะ ใครที่แบบว่ากุ้มใจเอ้ย ไม่มีใครจะคุยกับใครก็ไม่กล้าคุย ก็คุยกับตัวเองค่ะ คุยกับตัวเอง ถามใจตัวเอง สมมติวันนี้คุณทะเลาะกับแฟน แล้วคุณไปเล่าให้คนอื่นฟัง ถ้าคนอื่นมันไปหยิบยกหรือไปพูดอะไรที่มันมากมายกว่านั้นน่ะ คนที่เป็นคนผิดอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุยกับตัวเองให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย คุยกับตัวเอง คุยกับใจตัวเอง ถามใจตัวเองให้เคลียร์ค่ะ อย่ากลัวความทุกข์ค่ะ เพราะทุกคนก็ต้องเจอความทุกข์เหมือนกันนะคะ คนเราเจอทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนนะคะ เขาก็ต้องมีความทุกข์ แต่หนทางที่จะสละทุกข์ได้คืออะไร คือการมีสติ จะตั้งสติยังไงได้ เราหมั่นนะคะ ฝึกสติค่ะ อยู่กับสติ อยู่กับอารมณ์ณปัจจุบันให้ได้ สมมุติเวลานี้ตอนนี้คุณมองแม่น้ำสระน้ำนี่คุณเห็นน้ำไหมคะ น้ำมันนิ่ง น้ำมันวน น้ำมันเป็นยังไง เออ เราอยู่กับปัจจุบันค่ะ ไม่ต้องไปคิดถึงอดีต ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคต ไม่ต้องไปกังวล แต่อยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าของคุณให้ได้นะคะ และคุณจะผ่านพ้นทุกอย่างเลย และการที่เรานั่งสมาธิ สวดมนต์ภาวนาบ่อยๆ แผ่เมตตาบ่อยๆ ฝึกให้คุณเป็นคนดี มีศีลธรรม มีสติ จะไม่ทำอะไรที่มันผิดพลาด การที่เรามีศีลคือการที่เรามีเสื้อผ้า มีอาภรณ์เครื่องนุ่งห่มที่ปิดปกปิดร่างกายเราให้ดูดี สวยงาม จริงไหมคะ คนที่ผิดศีล คนที่พูดจาไม่ดี คนที่ใส่ร้ายคนอื่น คนที่ลักเล็กขโมยน้อย คนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการทำให้คนเดือดร้อนก็เหมือนเราไม่ใส่เสื้อผ้านะ เดินไปที่ไหนก็น่าอาย เดินไปที่ไหนก็ไม่มีคนคบ เขาจะคิดว่าเราคือคนบ้า เออ เพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไร ก่อนจะพูดอะไรให้มีสติค่ะ เพราะสิ่งที่เราจะพูด สิ่งที่เราจะว่าใครด่าใคร เราพูดไปแล้วมันเอาย้อนคืนมาไม่ได้นะคะ มันเสียความรู้สึก สมมติว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคุณคือคนที่คุณรักมากที่สุด ถ้าคุณได้เอ่ยวาจาที่มันไม่น่ารักออกไป เขาจะเสียใจแค่ไหน ต่อให้คุณเอ่ยขอโทษ คำพูดนั้นก็ยังติดใจเขาอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติเราจะไม่ทำให้คนอื่นเขาเสียใจ และจะไม่พูดหรือทำอะไรให้ตัวเองต้องทุกข์ใจด้วย วันนี้ไปแล้วนะคะ รักๆทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณคุณนิดนะคะ ขอให้สวย ขอให้รวย ขอให้เฮง ขอให้ปังอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข สดชื่น รื่นเย็น มีแต่กัลยาณมิตรดีๆ เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนนะคะ ไปแล้วค่ะ เบิกบานรับทรัพย์นะจ๊ะ รักๆทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ